ครับสวัสดีครับ พี่น้อง ชาวไก่ชนที่รักทุกท่านวันนี้ บ้านค่ายไก่ชนได้โอกาสนะครับ จะขึ้นป้าย บ้านซุ้มบ้านค่ายไก่ชนนะครับวันนี้เป็นโอกาสดีเลิกดีนะครับ เอ่อ ก็เป็นปฐมฤกษ์ครับวันนี้ครับ เก้าโมงเก้านาทีพอดีเลยนี่ครับเผื่อจะได้ร่ำรวยร่ำรวยเพราะขายไก่นะครับ ครับก็ จากการเตรียมความพร้อมนะครับวันนี้ขึ้นบ้านค่ายไก่ชน เรียบร้อยนะครับ ถือโอกาสนี้เป็นโอกาสสำคัญ เพื่อนๆสนใจ ไก่บ้านค่ายก็ เชิญมาเลยครับเดี๋ยวเราจะแนะนำสายพันธุ์ไก่ของเราให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับ เราสักครู่นะฮะ ครับก็ ขอแนะนำพ่อพันธุ์ตัวแรกของเรานะพ่อพันธุ์ที่สร้างชื่อให้เรานะครับตัวนี้ก็คือเจ้าแสนเก้าครับเจ้าแสนเก้านี่เป็นพ่อพันธุ์ที่เกิดจากการผสมของผมเองนะฮะที่เอาต้นเหล่า ดั้งเดิมของเรามาจากทางภาคเหนือซึ่งได้รับอุปการะคุณจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านให้มาแล้วก็มาผสมกับแม่สาย ของวังน้ำลี้นะครับแล้วก็จะได้เป็นเจ้าแสนเก้า <coughs> นะครับตัวนี้แสนเก้านี้จะมีเลือดง่อนอยู่ฮะซึ่งเป็นการลงตัวที่ดีตัวนี้ครับให้จ่ายลูกออกมาเก่งแทบทุกตัวนะฮะไม่มีทิ้งเลยตัวนี้นะฮะ พ่อของแสนเก้าก็สร้างชื่อมาพอสมควรนะฮะตัวนี้ ก็ จะ มีแม่พันธุ์นะครับซึ่งเป็นแม่ของเจ้าแสนเก้าที่เป็นแม่ที่ให้ลูกเก่งที่สุดเหมือนกันแม่นี้นะฮะ คือแม่ แสนชัยนะฮะก็เดี๋ยวจะนำเสนอให้ท่านทราบครับ ครับก็ขอแนะนำอีกตัวฮะก็คือเป็นสายที่สร้างชื่อให้บ้านค่ายไก่ชนสายนี้ นะครับได้มาจาก น้องชายที่น่ารักครับ เสี่ยหนุ่มสาเกตนคร นะครับตัวนี้ มอบให้มานะครับเป็นผู้ตัวผู้ตัวเมียฮะเป็นสายที่ผสมเข้ากับสาย แสนเก้านะครับ ออกมาจ่ายลูกได้ดีมากครับสีสวยด้วยนะครับตัวนี้ เป็นสายที่มีแข้งหน้าจัดจ้านมากนะครับบ้าตีที่สุดนะฮะตัวนี้ ก็ ต้องขอขอบคุณเสี่ยหนุ่มสาเกตนครที่ช่วย อนุเคราะห์มานะฮะเป็นน้องชายที่น่ารักนะครับมีน้ำใจดีตัวนี้นะฮะแล้วก็ไก่ของสาเกตก็ สุดยอดเหมือนกันนะฮะนี้ก็ได้มาเป็นสายที่มาต่อยอดนะฮะตัวนี้ ตัวนี้ดูครับป้ายก็ได้มาจาก การอนุเคราะห์จากเสี่ยหนุ่มสาเกตนครเหมือนกันนะครับป้ายชื่อซุ้มบ้านค่ายนี่เป็นคนดำเนินการให้ทุกอย่างนะครับผมขอขอบคุณเสี่ยหนุ่มสาเกตด้วยครับ ขอแนะนำพ่อพันธุ์อีกตัวนึงนะครับของบ้านค่ายไก่ชน ตัวนี้จะเป็นชั้นหลานนะครับของจุกเพชรวอเมืองราชอันนี้ได้รับ ถ่าย มอบมาจากเสียชนชาตินะครับเป็นน้องชายที่น่ารักอีกคนหนึ่งนะครับที่มอบไก่ตัวนี้มาให้มา ตัวนี้ ลีลานะครับการตีล่อ นะครับ มาล่อสั้นนะครับ วิ่งหมุนตกนะครับลีลาสวยแข้งหน้าจัดจ้านครับ ตัวนี้ เป็นสายที่มีกระดูก สายหนึ่งนะครับ แข้งหน้าคมนะครับแรงตัวนี้ครับ ก็เป็นสายหนึ่งที่จะฝากเพื่อนๆให้ติดตามนะฮะตอนนี้ลูกกำลังเริ่ม เป็นหนุ่มนะครับเริ่มเป็นหนุ่ม หรืออีกสักออกพรรษาน่าจะคัดได้นะฮะตัวนี้ เป็นสายที่ อยู่ในจินตนาการว่ามันออกมาน่าจะโอเคนะครับตัวนี้ แสน ชัย คือแสนเพชรนะครับตัวนี้แสนเพชรเนี่ยนะ เจ้าแสนเพชรตัวนี้นะฮะ เป็นสายของ จุกเพชรชั้นหลานนะฮะจุกเพชร นะครับชั้นหลาน เจ้าแสนชัย เป็นพ่อพันธุ์ อีกตัวหนึ่งของบ้านค่ายครับ ครับมาดูไฮไลท์ครับตัวนี้คือ ครับเป็นพ่อพันธุ์ดาวรุ่งครับเพิ่งรับเข้ามาใหม่ๆนะครับ ย้ายค่ายมาจากเสียชนชาตินะครับตัวนี้ เป็นเจ้าเทาปืนกลนะครับเป็นไฮไลท์ของเราเหมือนกันตัวนี้นะครับ พ่อปีใหม่ แม่อุ้ยเสียป้อศรีนครนะครับปีใหม่ของเสียเฉิมนะครับตัวนี้เรามีใบ certificate ของเสียเฉิมครับ การันตีนะครับ ตัวนี้แข้งหน้า ครับแรงรุนแรงมากครับตัวนี้ สมกับเป็นสายเงินล้านครับ นะฮะ ไก่ตัวนี้เพิ่งนำเข้ามาเพื่อจะเข้ากับ สายของ บ้านค่ายนะครับ นะครับแล้วก็แม่พันธุ์ที่ นำเข้านะครับจากโอเว่นฟาร์มลูกซัดดำ ม้าสีหมอก แม่ปูดำนะครับ แล้วก็จะเข้ากับสายหยกขาวกับสายแสนชัยด้วยนะครับ แสนเก้าครับ มาดูนี่ครับแม่พันธุ์เบอร์หนึ่งของเราเลยตัวนี้ครับแม่แสนชัย ตัวนี้จ่ายลูกมา เข้ากับตัวพ่อพันธุ์ได้ทุกตัวเลยนะฮะออกมานี่ไม่มีพลาดเป็นแม่พันธุ์ ชั้นดีมากเลยนะฮะ ให้ลูกออกมาสวยแล้วก็ นะครับไม่พลาดในเรื่องของ ลีลาแข้งหน้านะครับเปิดแข้งมีม้าล่อนะครับสวยครับตัวนี้ เป็น สายดั้งเดิมของเรานะครับอีกตัวหนึ่ง ก็เป็น สายหยกขาวนะครับ แม่หยกขาวครับตัวนี้ ตามที่บอกไว้ครั้งแรกนะครับว่า เป็นสายที่บ้าตีแข้งหน้าจัดจ้านมากครับตัวนี้ เข้ากับสายไหนนะพ่อพันธุ์ตัวไหนนี่ออกมาลูกจะเป็นไก่บ้าตีนะครับแข้งหน้าครับแม่นนะครับ ตี อันหนึ่งนี่เป็นร้อยนะครับตัวนี้ ตีอันเป็นร้อยนะแข้งหน้าแล้วแม่นด้วยนะฮะตัวนี้ครับ อืม เป็นหยกขาว แม่พันธุ์นี้ก็ มาจากสายเขตนครนะครับสายเขตนครวังน้ำลี้เซียนหนุ่ม มอบให้มา ครับ เราอนุรักษ์ผมเป็นคนชอบไก่สีขาว ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ดาวรุ่ง นะครับแม่เมขลานะครับแม่เมขลานี่เกิดจาก นะครับ หยกขาวแล้วก็เจริญชัยหรือเป็นเป็นลูกของเจริญทองแม่หม่นนะครับตัวนี้ แข้งหน้าลีลาโยกตีนะครับ มีถอยมีล่อได้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ผู้เกิดนี่ แข้งหน้าแรงนะครับตัวนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ดาวรุ่งตัวหนึ่งซึ่งซึ่งคิดว่าน่าจะเข้ากับ สายพันธุ์ไม่ว่าลูกปีใหม่นะครับเจ้าเขาเจ้าทองคุณกลได้ตัวนี้นะครับ ออกมาดู ชุดนี้เป็น ดาวรุ่งแม่พันธุ์ดาวรุ่งเหมือนกันครับชุดนี้เป็น เจริญทอง นินจาเยียสิบเจ็ดด้วยนะครับตัวนี้โครงสร้าง กระดูกปึ๊กนะครับลอยที่สองโลหนึ่งเลยนะฮะ เป็นคู่แฝดนะครับซึ่งจะมาเข้ากับ เจ้าปีใหม่แล้วก็เจ้าแสนชัยนะฮะตอนนี้กำลังเข้ากับเข้าแสนชัยอยู่ กับแสนกับเข้ากับแสนเก้าด้วยนะครับตัวนี้ครับ ดูความงาม สวยฮะหุ่นดี โครงสร้างกระดูกปึ๊กเลยทั้งสองตัว นะ เป็นไก่ที่เบอร์แข้งนะไก่เบอร์แข้งพวกนี้ครับ ไก่ตีหู แม่พันธุ์ชุดนี้ก็เป็นชุดอีกชุดหนึ่ง ที่นำเข้ามา ต่อยอดนะครับเป็นชุดม้ามังกร สารพีชอกับ ชัยประการนะครับ ชุดนี้ชุดโครงสร้างกระดูกครับให้ลูกตัวใหญ่โครงสร้างดีนะฮะ ผู้เกิดนี่ ไปตีชนะบอล มาแล้วนะครับพวกนี้นะครับ นะฮะมีชนะบอลป่าแล้วก็ ชนะบอล แถวหนองใหญ่มาแล้วครับตัวนี้ครับ ครับผู้เกิดนะครับ นี่เป็นสาย ม้ามังกรนะครับ ชัยประการศรีนครนะครับ ครับ ก็อีกตัวหนึ่งนะครับแม่พันธุ์หลักตัวนี้แม่จุกเพชรนะครับ นะ ทายาท เป็นหลานของจุกเพชรวงราชนะครับ ผู้เกิดนี่ตีบ่อนแล้วครับ ก็ซื้อจากเสียชนชาติ ไปตีที่สปป.ลาวตรงนั้นนะครับ feedback ข่าวกลับมาบอกว่า ตีชนะไป ในบ่อนมาแล้วนะฮะตัวนี้ สวยตัวนี้ครับทายาทจุกเพชรนะครับ นี่เป็น แม่ของเป็นสายม้าสีหมอกนะครับม้าสีหมอกเจริญทองนะครับตัวนี้ ลีลาจัดจ้านมากเลยฮะ ผู้เกิดลีลาจัดจ้านมากเลยตัวนี้นะครับ เป็นม้าสีหมอก นะครับกับเจริญทอง นะครับ ทายาท ที่มาสวยๆตรงนี้ครับ จะลองเข้าดูกับ ปีใหม่ลูกปีใหม่ครับเจ้า ทองบุญกล นี้นะครับ เป็น ชุดแห่งความ หวังอีกชุดหนึ่งเหมือนกันนะครับลองดูครับ เข้าโครงสร้างกับทางด้าน เจ้าทองบุญกล ทายาทปีใหม่นะครับอุ้ยเสี่ยวป้อลองดูนะครับตัวนี้ ติดตามกันครับ แม่นี้สองแม่นี้นะครับก็ อาจารย์แจ็คนำมาให้จากโอเพ่นฟาร์มนะครับเป็นลูกทายาทของสะดำ ม้าสีหมอกแม่ปูดำนะครับตัวนี้สองแม่นี้ ก็เป็นแม่พันธุ์ ชุดแม่พันธุ์ ที่ มีความหวังว่าจะออกมาอย่างดีนะครับเราจะเข้ากับสายของเราไม่ว่าจะเป็นปีใหม่ นะครับหรือว่าแสนเก้านะครับหรือแสนชัยนะฮะอันนี้ลองดูครับสวยๆทั้งสองแม่นะครับ ก็นำเสนออีกตัวนะฮะตัวนี้เป็น นินจาแจ้ลำวงนะครับ เป็นหลานนินจาแจ้ลำวงนะครับตัวนี้ เพิ่งฟักออกมาได้สี่ห้าตัวนะครับ ตัวนี้ ชุดนี้เข้ากับแสนเพชรนะครับ หลานจุกเพชร นี่เป็น แม่พันธุ์อีกตัวหนึ่ง ที่ คิดว่าน่าจะจ่ายลูกออกมาได้ดีนะครับตอนนี้เราห้อยคู่เกิด ของตัวนี้ทางเสี่ยสุนชาติบอกว่าเอาไป ตีชนะบอลมาแล้วนะครับก็ ลองฝากเพื่อนๆติดตาม ต่อไปว่าโตขึ้นแล้วจะเป็นยังไงนะครับคงรออีก เจ็ดแปดเดือนนะฮะ อย่างน้อย ตัวนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามดูครับ ตามมาดู นะครับไซส์แม่พันธุ์ อีกสองตัว นะครับก็เป็นสายม้าสีหมอกนินจาม้าสีหมอกกับนินจา เจริญทองนะครับตัวนี้เป็นนินจานะครับเจริญทองมัด บวกม้าสีหมอกด้วยนะครับทั้งสองตัวนะครับ ม้าสีหมอกนินจาแล้วก็เจริญทองนะครับ สองตัวนี้กำลังปกนี่สองตัวนี้เข้ากับ แสนเก้าไว้นะครับกำลังปกใกล้จะฟักแล้วครับ ใกล้จะฟักออกตัวแล้ว ก็ รอดูว่าออกมาจะได้กี่ตัวนะครับคอกนี้ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับก็ เป็นการเปิดตัว เล็กๆน้อยๆของบ้านค่ายไก่ชนนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะพี่ๆน้องๆของชาวไก่ชนของเรานะครับ ช่วยติดตามดูว่าบ้านค่ายไก่ชนเราจะมีอะไรออกมาให้เพื่อนๆได้รีวิวให้ชมต่อนะครับก็ ฝาก นะครับซุ้มเล็กๆไว้ในอ้อมใจของเพื่อนๆชาวไก่ชนทุกท่านด้วยครับขอบคุณมากครับ